สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Barrister Haus นะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มในเนื้อหาเนี่ย ก็ต้องฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่อง Barrister Haus ใน YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วยนะคะ ทั้งนี้เนี่ยก็อยากจะขอให้กำลังใจก่อนสำหรับคนที่กำลังจะสอบเนติบัณฑิต ว่ามันไม่มีความพยายามใดที่เปล่าประโยชน์ ให้พึงระลึกไว้เสมอว่าสักวันเนี่ยมันจะเป็นวันของเรา แล้วก็อย่าไปท้อถอยจนกว่าสิ่งที่เราเนี่ยตั้งใจทำจะสำเร็จ ซึ่งใน channel นี้นะคะ ก็ได้ทำการรวบรวมธงคำตอบข้อสอบเนติบัณฑิตไทย โดยเริ่มตั้งแต่ปีที่ล่าสุดย้อนหลังไปจนถึงปีเก่าที่สุดเท่าที่จะหาได้แล้วนะคะ ซึ่งในการเรียบเรียงธงคำตอบนี้เนี่ยจะนำเอาเฉพาะธงคำตอบมารวมกันเท่านั้น เพื่อให้ได้เห็นประเด็นที่นำมาใช้ออกเป็นข้อสอบ โดยไล่เรียงกันเป็นข้อๆ การจัดเรียงในลักษณะนี้เนี่ยจะช่วยให้นักศึกษาเนี่ยทราบว่าวิธีการจับประเด็น การเรียบเรียงธงคำตอบ จะต้องเป็นลำดับและเป็นขั้นเป็นตอน เป็นแบบแผนแบบนี้เสมอ ฉะนั้นเนี่ยการตอบข้อสอบเนติบัณฑิตไทยของนักศึกษาเนี่ยจะต้องสามารถคิดอย่างเป็นระบบตามธงคำตอบนี้ได้เป็นอย่างน้อย จึงจะถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นวิธีการเรียบเรียงการเขียนเพื่อให้สวยงามและจะได้คะแนนจากตรงนั้นมากขึ้น ขอให้ทุกท่านเนี่ยประสบความสำเร็จในการสอบนะคะ รวมธงคำตอบ เนติบัณฑิต วิแพ่ง ข้อสาม สมัยที่ห้าสิบ ถึงห้าสิบห้า ข้อสาม สมัยที่ห้าสิบ การที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งว่า โจทก์ขาดนัดพิจารณา และให้รอฟังคำพิพากษาวันเดียวกันเวลา สิบหกนาฬิกา ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกา ทนายโจทก์มาศาลและยื่นคำร้องต่อเจ้าหน้าที่รับฟ้อง อ้างว่าไม่ได้จงใจขาดนัดพิจารณา ก่อนศาลชั้นต้นตัดสินคดีนั้น ย่อมต้องถือว่าคดียังอยู่ระหว่างพิจารณา เมื่อทนายโจทก์ยื่นคำร้องขอพิจารณาใหม่ ก่อนเวลาที่ศาลชั้นต้นชี้ขาดตัดสินคดี โดยคำพิพากษาถือได้ว่า โจทก์มาศาลในระหว่างการพิจารณาคดีฝ่ายเดียว จึงเป็นการขอพิจารณาใหม่ ตามมาตรา สองศูนย์ห้า วรรคสอง ศาลชั้นต้นชอบที่จะต้องไต่สวนคำร้องว่า การขาดนัดโจทก์เป็นไปโดยจงใจหรือมีเหตุอันสมควรหรือไม่ การที่ศาลชั้นต้นไม่ทำการไต่สวน แต่ได้สั่งคำร้องของทนายโจทก์ว่า หากโจทก์ประสงค์จะขอพิจารณาใหม่ ให้ยื่นคำร้องเข้ามาใหม่ภายหลังศาลได้มีคำพิพากษาแล้ว และหลังจากนั้นศาลชั้นต้นได้อ่านคำพิพากษา เช่นนี้ กรณีจึงเป็นการไม่ปฏิบัติตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ว่าด้วยการพิจารณา จึงเป็นการไม่ชอบ อุทธรณ์ของโจทก์ข้อนี้ฟังขึ้น ข้อ สาม สมัยที่ ห้าสิบเอ็ด จำเลยได้นำส่งสำเนาอุทธรณ์ให้แก่โจทก์แล้วในชั้นร้องขออุทธรณ์อย่างคนอนาถา ดังนั้น เมื่อศาลชั้นต้นยกคำร้องขออุทธรณ์อย่างคนอนาถาของจำเลย จำเลยนำเงินมาวางศาลครบถ้วน ศาลชั้นต้นชอบที่จะสั่งรับอุทธรณ์ของจำเลยแล้วดำเนินการต่อไปตามกฎหมาย ไม่มีเหตุที่จะต้องสั่งให้จำเลยนำส่งสำเนาอุทธรณ์ให้โจทก์ซ้ำอีก การที่จำเลยไม่นำส่งตามคำสั่งของศาลชั้นต้นครั้งหลัง ถือไม่ได้ว่าจำเลยจงใจเพิกเฉยไม่ดำเนินคดีในการนำส่งสำเนาอุทธรณ์ให้แก่โจทก์ตามมาตรา หนึ่งเจ็ดสี่ อนุ สอง ฉะนั้นที่ศาลอุทธรณ์สั่งว่าจำเลยทิ้งฟ้องอุทธรณ์ให้จำหน่ายคดีเสียจากสารบบความจึงไม่ชอบ ข้อ สาม สมัยที่ ห้าสิบสอง ฟ้องเดิมของโจทก์เป็นเรื่องละเมิด ส่วนคำฟ้องแย้งของจำเลยเป็นเรื่องผิดสัญญาประนีประนอมยอมความ แต่เรื่องผิดสัญญาประนีประนอมยอมความดังกล่าวก็คือ การที่โจทก์รับเงินค่าชดเชยจากจำเลยไปโดยสัญญาว่าจะต้องอพยพครอบครัวทั้งหมดไปอยู่ที่อื่น แต่แล้วก็ไม่ปฏิบัติ กลับมาฟ้องเรียกค่าเสียหายจากจำเลย โดยกล่าวหาว่าจำเลยกระทำละเมิดด้วย จึงถือได้ว่าฟ้องแย้งของจำเลยเกี่ยวข้องกับฟ้องเดิมของโจทก์พอที่จะรวมพิจารณาและชี้ขาดตัดสินคดีเข้าด้วยกันได้ ตามมาตรา หนึ่งเจ็ดเจ็ด วรรคสาม และ หนึ่งเจ็ดเก้า วรรคท้าย ที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งไม่รับฟ้องแย้งของจำเลยไว้พิจารณาจึงไม่ชอบ ข้อ สาม สมัยที่ ห้าสิบสาม ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สองศูนย์หก วรรคสาม บัญญัติให้สิทธิแก่คู่ความฝ่ายที่ขาดนัดพิจารณา ซึ่งมาศาลในระหว่างการพิจารณาคดีฝ่ายเดียว มีคำขอให้พิจารณาคดีใหม่ได้ ถ้าการขาดนัดพิจารณานั้นไม่ได้เป็นไปโดยจงใจ หรือมีเหตุอันสมควร แต่คู่ความที่ขอให้พิจารณาคดีใหม่ จะต้องไม่ใช่คู่ความที่เคยขาดนัดพิจารณา จนศาลพิพากษาให้แพ้คดี และศาลเคยมีคำสั่งให้พิจารณาคดีใหม่ตามคำขอของคู่ความฝ่ายนั้นมาก่อน ตามมาตรา หนึ่งเก้าเก้า ตรี ซึ่งให้นำมาใช้บังคับกับการขาดนัดพิจารณาตามมาตรา สองศูนย์เจ็ด ด้วย เมื่อปรากฏว่าจำเลยนี้เคยขาดนัดพิจารณาจนศาลพิพากษาให้แพ้คดี และจำเลยมีคำขอให้พิจารณาคดีใหม่ ตามมาตรา หนึ่งเก้าเก้า ตรีประกอบมาตรา สองศูนย์เจ็ด ซึ่งศาลเคยมีคำสั่งอนุญาตให้พิจารณาคดีใหม่มาแล้วครั้งหนึ่ง ในการพิจารณาคดีครั้งหลังนี้ จำเลยขาดนัดพิจารณาซ้ำอีก แม้จำเลยจะมาศาลในระหว่างการพิจารณาคดีฝ่ายเดียว และอ้างว่าไม่ได้จงใจขาดนัด จำเลยก็จะขอให้พิจารณาคดีใหม่ไม่ได้ ตามมาตรา สองศูนย์หก วรรคสาม ดังนั้น ศาลจะมีคำสั่งให้พิจารณาคดีใหม่ไม่ได้ ข้อ สาม สมัยที่ ห้าสิบสี่ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งเจ็ดเจ็ด วรรคสาม บัญญัติว่า จำเลยจะฟ้องแย้งมาในคำให้การก็ได้ แต่ถ้าฟ้องแย้งนั้นเป็นเรื่องอื่นไม่เกี่ยวกับคำฟ้องเดิมแล้ว ให้ศาลสั่งให้จำเลยฟ้องเป็นคดีต่างหาก บทบัญญัติดังกล่าวให้อำนาจจำเลยฟ้องโจทก์มาในคำให้การได้ ถ้าคำฟ้องแย้งเกี่ยวกับคำฟ้องเดิม ฉะนั้น เมื่อนายเหนือฟ้องแย้งเข้ามาในคำให้การ นายใต้ซึ่งเป็นโจทก์ก็คือจำเลยในฟ้องแย้ง เมื่อโจทก์ในคดีมีอำนาจฟ้อง คดีตามฟ้องแย้ง จึงมีคู่ความครบถ้วน ที่จะดำเนินกระบวนพิจารณาต่อไปได้ การที่ศาลอนุญาตให้นายใต้ถอนฟ้อง ก็คงมีผลเฉพาะคดีของนายใต้ว่าไม่มีฟ้องเดิมที่จะดำเนินกระบวนพิจารณาต่อไปเท่านั้น หามีผลให้ฟ้องแย้งของนายเหนือตกไปด้วยไม่ การที่ศาลมีคำสั่งจำหน่ายคดีทั้งหมด รวมทั้งฟ้องแย้งด้วย โดยให้นายเหนือไปฟ้องเป็นคดีใหม่ จึงไม่ถูกต้อง ชอบที่ศาลจะต้องดำเนินการพิจารณาคดีตามฟ้องแย้งของนายเหนือต่อไป อุทธรณ์ของนายเหนือฟังขึ้น ข้อ สาม สมัยที่ ห้าสิบห้า การจำหน่ายคดีเพราะเหตุโจทก์ทิ้งฟ้องตามมาตรา หนึ่งเจ็ดสี่ อนุสอง ต้องเป็นกรณีโจทก์เพิกเฉยไม่ดำเนินคดีภายในเวลาตามที่ศาลเห็นสมควรกำหนดไว้เพื่อการนั้น โดยได้ส่งคำสั่งให้แก่โจทก์โดยชอบแล้ว และกรณีตามบทบัญญัติดังกล่าว ไม่ได้หมายความว่าเมื่อศาลกำหนดระยะเวลาให้โจทก์ดำเนินคดีในเรื่องใดแล้ว โจทก์เพิกเฉยจะเป็นการทิ้งฟ้องเสมอไป จะต้องพิจารณาเป็นรายกรณีไป กรณีตามปัญหา การยื่นคำร้องขอถอนฟ้องเป็นสิทธิของโจทก์ เพียงแต่ถ้าจำเลยยื่นคำให้การแล้ว ตามมาตรา หนึ่งเจ็ดห้า วรรคสอง อนุหนึ่ง บัญญัติว่า ห้ามไม่ให้ศาลอนุญาตโดยไม่ได้ฟังจำเลยก่อน ดังนั้น การที่โจทก์ไม่อาจดำเนินการส่งหมายนัดและสำเนาคำร้องให้แก่จำเลยที่หนึ่ง เป็นเพียงเหตุให้ศาลไม่อาจสอบถามจำเลยที่หนึ่งได้เท่านั้น ศาลก็ชอบที่จะยกคำร้องขอถอนฟ้องในส่วนที่เกี่ยวกับจำเลยที่หนึ่ง แต่จะถือว่าโจทก์ทิ้งฟ้องไม่ได้ คำสั่งจำหน่ายคดีของศาลชั้นต้น โดยอ้างเหตุว่าโจทก์ทิ้งฟ้องในกรณีของจำเลยที่หนึ่งจึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย กรณีของจำเลยที่สอง ศาลชั้นต้นจะยกคำร้องขอถอนฟ้องจำเลยที่สองไม่ได้ เพราะมาตรา หนึ่งเจ็ดห้า วรรคหนึ่ง ได้บัญญัติว่า ถ้าโจทก์ถอนฟ้องก่อนจำเลยยื่นคำให้การ โจทก์อาจถอนฟ้องได้ โดยยื่นคำบอกกล่าวเป็นหนังสือต่อศาล เมื่อจำเลยที่สองยังไม่ได้ยื่นคำให้การ เช่นนี้ คำร้องขอถอนฟ้องของโจทก์เกี่ยวกับจำเลยที่สอง ศาลชั้นต้นต้องสั่งอนุญาต เพราะเป็นคนละส่วนกับจำเลยที่หนึ่ง คำสั่งจำหน่ายคดีของศาลชั้นต้น โดยอ้างเหตุว่าโจทก์ทิ้งฟ้อง ในกรณีของจำเลยที่สอง จึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย